สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นในส่วนบริหารกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะ แล้วก็ก้นนั่นเองจ้ะใช้ยางยืดนิดนึงนะคะ เป็นแบรนด์ของเราเองนะคะ แบรนด์ Sexy Fit นะคะ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อไลน์ @sexyfit ใส่แอดนะคะ แต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามเพจ Facebook ของเราด้วยนะคะ SexyFit By Gee นะคะ มุมซ้ายนี้นะ มาค่ะท่าแรกนะคะ วิธีเล่นก็คือง่ายๆมากนะคะ เอายางยืดใส่ที่บริเวณข้อเท้านะคะ ข้อเท้าแล้วก็ยืนค่ะ ทรงตัวไว้นะคะ ใครที่ทรงตัวไม่ได้นะคะ ให้หาเสาบ้านจับไว้หรือว่า เป็นเก้าอี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือใส่เสร็จแล้วก็โน้มตัวมาข้างหน้านิดนึง แล้วก็เตะยางยืดไปข้างหลังนะคะทำประมาณ 15 ครั้งค่ะทำ2ข้างซ้ายและขวาเนาะแบบนี้เลย ทำประมาณ 2 เซตนะคะ อันนี้คือท่าที่ 1 ของเรานะคะ ขึ้นและลงเห็นไหมคะ ตอนลงขาจะไม่แตะพื้นนะ ขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออกนะคะ อันนี้ก็คือช่วยใครช่วยในส่วนของคนที่มีปัญหากล้ามเนื้อก้นนะคะ ก้นฟีบไม่กระชับนะคะหรือว่าคนที่แบบมีก้น แต่ว่าแบบว่าไม่กระชับก็ช่วยได้ ใครที่ไม่มีก้นก็สามารถเพิ่มก้นได้นะคะบางคนงงว่ามันเป็นไปได้ไงท่าเดียวทั้งเพิ่มทั้งลดเฮ้ยจริงๆมันเป็นการกระชับค่ะ มันไม่ได้แบบให้เพิ่มเวอร์วังอลังการใหญ่ขนาดนั้นนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้คนที่มีก้นอยู่แล้วลดอะไรเวอร์วัง คือมันทำให้แบบกำลังสวยกระชับนะคะ มันเป็นทฤษฎีการที่เราออกกำลังกายส่วนนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญการเล่นนะคะ จะเกิดกล้ามเนื้อก้นเราต้องทานโปรตีนให้เพียงพอด้วยนะคะ อันนี้คือใจความสำคัญของมันนะคะ ทำแบบนี้ค่ะเซตที่2นะคะทำแบบเดียวกันเลยนะ ขึ้นและลง2รอบนะคะ สองข้างซ้ายแล้วก็ขวาค่ะ อันนี้ก็คือท่าที่1ของเรา มาจากท่าที่2รอเราอยู่นะคะ ทุกคน ท่านี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ เอาจริงๆท่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่เหนื่อยนะ มันแค่เมื่อยเฉยๆนะคะ ลองไปทำตาม ท่าที่2นะคะ ก็คือเอายางยืดนะคะ มาเกี่ยวบริเวณข้อเท้านะคะ แล้วก็ถีบขึ้นไปสูงๆ เห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ สั่งซื้อที่ LINE @sexyfit ใส่แอดนะคะ มุมซ้ายนี้นะ อันนี้คือจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ เล่นได้เยอะมากตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ พกพาสะดวกไปไหนก็เอาไปได้นะคะ ก็ไปเล่นกันนะคะ ถีบขึ้นสูงๆค่ะ ลงขึ้นนิดหน่อยนะคะ ถีบขึ้นไปสูงๆเลยนะคะ ทำซ้ายขวานะจ๊ะ ขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออกนะคะ บางคนถามว่าไม่ใช้ยางได้ไหม ไม่มีช่วงนี้งบน้อยอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะจ๊ะ แต่มีข้อแม้ก็คือมันอาจจะไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อของเรา มัน เกิดขึ้นเร็วเอาง่ายๆคือก้นมันก็ไม่เจริญงอกงามเร็วเหมือนกันที่เราใช้อุปกรณ์นะคะ เพราะมันมีแรงต้านนะเนาะ เราก็ต้องเข้าใจนิดนึง เพราะว่าการที่เราใช้กับไม่ใช้มันย่อมแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครตอนนี้มีกำลังทรัพย์นะคะ ก็สั่งมาซื้อกันได้นะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่นะ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยนะคะ ที่เล่นก็คือเล่นปกติเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ยางยืดตัวนี้ คือเล่นท่าตามนี้เลยนะ โอเค อันนี้ก็คือนะคะ มาเซตที่2กันดีกว่า ทำเหมือนเดิมจะขึ้นนะคะ เห็นไหมทำแบบนี้คือทำแบบไม่ใช้ยางก็คือขึ้นสูงๆ เห็นไหมทุกคน ทำแบบไม่ใช้ยางก็ทำให้ดูนะจ๊ะ ขึ้นและลง ขึ้นและลงแบบนี้นะคะ คือท่าเนี้ยมันคิดว่างอนิดนึง มันจะไม่โดน จริงๆมันโดนนะ ทำก่อนนึกนะ ไปทำก่อน จริงๆท่านี้ตึงมาก ตึงบริเวณก้นด้านล่างนะคะ ใครที่ก้นน้อยนะคะไปทำตามมันจะทำให้เด้งกระชับฟูใครที่ก้นเยอะก้นไม่กระชับมันก็จะช่วยให้ดีขึ้นเข้าที่เข้าทางนะคะ มาจากท่าที่3ก็รอเราอยู่เช่นกันนะจ๊ะทุกคน ท่าที่3ก็คือทำท่าเหมือน นะคะให้เป็นการเอาตัวนะคะเอามือวางไว้ วางให้ประมาณช่วงลำตัวนะ แล้วเราก็ ยกขาขึ้นแบบนี้นะจ๊ะ เราจะบิดนะคะให้มันเป็นลักษณะของวงกลมนะจ๊ะวนไปอันนี้ข้างขวาก่อนนะจ๊ะเราจะทำทั้งหมด20ครั้งค่ะหมุนไปนะจ๊ะ ขึ้นและลงทำสองข้างนะคะข้างละ20ครั้งค่ะอันนี้ข้างขวาก่อนนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่มีอุปกรณ์ก็เล่นได้เหมือนกันนะคะก็โอเคเหมือนกันแต่ว่าก็เล่นมีดีกว่าเนาะมันเป็นแรงต้านช่วยเราได้นะคะและที่สำคัญทานโปรตีนให้เพียงพอโปรตีนคืออะไรจาก นมนะคะเนื้อไม่ติดมันโปรตีนจากพืชก็ได้เช่นกันนะคะในส่วนของอะไรนะส่วนของ เต้าหู้ก็ได้นะจ๊ะช่วยได้เช่นกัน โอเคเดี๋ยวเรามาทำอีกข้างหนึ่งนะคะเราจะทำสองข้างซ้ายและขวาสลับกัน ช่วงนี้นะคะจีก็ต้องเอาวิดีโอมา rerun ก่อนเนาะขอโทษทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เอ็นข้อมือมันอักเสบมันไม่หายจริงๆนะคะเป็นมานานมากสงสารตัวเองเหมือนกันอยากกลับออกกำลังกายจะแย่อยู่แล้วแต่ทำไม่ได้คุณหมอสั่งไว้นะคะขอโทษทุกคนด้วยนะจ๊ะเสียใจมากเลย จะกลับมาให้เร็วที่สุดนะคะขอโทษทุกคนจริงๆวนเป็นวงกลมนะคะขึ้นและลงเห็นไหมคะตอนที่ลงเราจะไม่ลงถึงพื้นขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออกนะคะ เชื่อว่าทุกคนทำได้นะจ๊ะเพียงแค่ทำทุกวันทำต่อเนื่องคืออันเนี้ยเล่นเสร็จนะคะทำวนไปประมาณ 2-3 รอบนะคะอันนี้ทำทุกวันเลยเนาะไม่ต้องเว้นหรอกทำทุกวันเลยนะคะยิ่งทำยิ่งดีค่ะแล้วก็ พยายามนะคะทานโปรตีนเยอะๆนะคะก็จะช่วยได้ อ่ะท่าต่อมานะจ๊ะก็รอเราอยู่เป็นการเหมือนเล่นสเก็ตอะไปด้านหลังสไลด์ไปด้านหลังขึ้นยืนขึ้นสไลด์ด้านข้างนะคะอะไรประมาณนี้ทำนะคะทำ20ครั้งค่ะ1เซตจ้ะ ช้าๆนะไม่ต้องเร็วหรอกจริงๆ ก็คือให้เรารู้สึกโดนก้นมากที่สุดนะคะเราไม่ได้เล่นเราไม่ได้ทำการ cardio นะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเร่งรีบฮึบ up and down up and down อะไรขนาดนั้นนะคะขึ้นลงซ้ายขวาให้เรารู้สึกตึงบริเวณต้นขาด้านข้างก้นอันนี้ perfect แล้วนะคะลองทำดูนะมันจะตึงในท่านที่จะตึงในส่วนของ ก้นนะคะด้านล่างแล้วก็ด้านข้างนะคะแล้วก็ได้เป็นส่วนกล้ามเนื้อต้นขาด้วยนะคะเป็นกล้ามเนื้อช่วยด้วยนะคะตอนลงนะคะหายใจเข้าตอนขึ้นหายใจออกนะคะพยายามอย่าให้เข่าเลยปลายเท้านะคะลักษณะมันคล้ายๆท่าสควอตนะคะจังหวะไอ้เท้าที่อยู่ข้างที่ยันไว้ไม่ใช่เท้าที่สไลด์ไปด้านหลังนะพยายามอย่าให้มันเลย นะคะเลยปลายเท้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแรงมันจะไปที่หัวเข่านะคะเพราะฉะนั้นเกร็งไว้นิดนึงนะคะลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกนะจ๊ะชิวๆกันไปไม่ต้องฮึบฮึบฮึบเร็วๆนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เน้น cardio นะคะเราเน้นเล่นให้โดนเล่นให้ถูกกล้ามเนื้อนะจ๊ะมันจะตึงมันจะไม่เหนื่อยนะคะวิธีสังเกตการเล่นโดนกล้ามเนื้อก็คือมันจะรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อด้านนั้นนะคะตรงนั้นมันจะไม่ได้เหนื่อยมากนะคะแต่ถ้าเกิดเราเล่นแล้วเหนื่อยเล่นเร็วเนี่ยมันจะเป็นการกึ่งกึ่งการ cardio นะคะเล่น weight คือจะไม่ต้องเล่นเร็วมากนะคะค่อยๆเล่นเล่นช้าๆแต่โฟกัสนะคะนี่คือการเล่น weight ที่ถูกต้องนะคะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะเล่นเสร็จก็เสร็จไปแล้วพร้อมๆกันนะจ๊ะมาจากท่าสุดท้ายนะทุกคนคะพบกันได้ทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์เวลา 4 โมงตรงมีนัดกันแล้วนะคะห้ามเบี้ยวนะ อ่ะมาท่านี้จ้ะ ท่านี้นะจ๊ะก็คือนอนลงไปเลยนะคะแนะนำให้มีเสื่อโยคะติดบ้านไว้ทุกคนนะคะเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นมากๆถ้าไม่มีแล้วสาวๆจ๋าเข่าด้านนะจ๊ะข้อศอกด้านนะเห็นมานักต่อนักแล้วนะจ๊ะไม่มีอุปกรณ์พวกนี้ นะจ๊ะก็ไปหาสั่งซื้อได้นะคะที่ไลน์เราก็มีนะคะ @sexyfit ใส่แอดหรือว่าสั่งตามซูเปอร์มาร์เก็ตศูนย์การค้าทั่วไปก็มีนะจ๊ะลองเลือกดูอ่ะท่านี้นะคะจับเวลาข้างละ30วินาทีนะจ๊ะ ขึ้นแล้วก็ลงเห็นไหมคะเอาตัวแนบนะคะมือแนบไปข้างๆลำตัวนะคะแล้วก็ข้อเข่า งอเข่านะคะ แล้วพยายามเห็นสังเกตไหมก้นจะไม่โดนพื้นนะคะค้างนะคะ ตอนขึ้นหายใจเข้านะคะเตะขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออกนะคะทำไว้นะคะถ้าเราเกร็งหน้าท้องมันจะโดนกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยเนาะอันนี้จีใส่เป็นเข็มขัดรัดพุงนะคะก็มีขายด้วยนะจ๊ะในกรณีที่ใช้ในกรณีที่คนขี้เกียจเขม่าท้องหรือว่าลืมเขม่าท้องนะคะช่วยกระชับกล้ามเนื้อหน้าท้องได้ถอดออกมาเหงื่อเยอะมากๆค่ะ นะคะอันนี้คือข้างที่2นะก็คือเล่น30วินาทีเช่นกันจ้ะใกล้จบแล้วนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะวิดีโอมาจะได้ออกกำลังกายไปพร้อมๆกันค่ะ อีกนิดเดียวนะคะอีกนิดเดียวหายใจเข้าตอนขึ้นลงหายใจออกนะคะทุกคนทำได้นะคะเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะยังไงก็สู้ๆค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะมาพบกันจ้ะบ๊ายบาย